<coughs> เลยกับประเด็นถัดมา <coughs> พี่น้องถามว่า อ่าเราไหวเคราไหวยาโหดนี่เนาะไหวยาวแค่ไหนพี่น้อง อ่าเนี่ย
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อืม ในคำถามนี่นะ ก็ยังหวักนึงเลยพี่น้องนะ พอดีนะเฟ้นชายให้ตัดอย่างเดียวอ่ะนี่นะว่าบุญยิงพี่น้องนะเพราะว่าไหวยาวพูดปั๊บก็บ่ยังว่ามันตัดซะเลยนะไหวรึงรังอยู่อืม นะเลยก็ถามว่าเราไหวเคราไหวยาโกดนี่เราไหวกันแบบไหนตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่พี่น้อง ตรงนี้เองนะบรรดาอุลามะนะมีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันสองกลุ่มพี่น้อง อ่าสองกลุ่ม แล้วกลุ่มที่หนึ่งบอกว่า ก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะมีการตัดเนาะมีการแต่ง ยากูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้พี่น้องนะมีการตัดมีการแต่งมีการขีบ นะ มีการตัดมีการแต่งมีการขีบเนี่ย ก็คือตัดแต่งขีบไว้ปนในได้ตามอุลามะกลุ่มที่หนึ่งที่ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการตัดการแต่งการขีบเนี่ย <coughs> อุลามะบางส่วนยึดถือว่าหนึ่งกำมือพี่น้องนะเกินจากนั้นก็คือ ตัด อ่าเนี่ยก็คือกำหนึ่งมืออะไรก็ตัด อ่าเนี่ย แต่อีกกลุ่มหนึ่งลาวพี่น้อง อ่าก็ถือว่า ให้ปล่อยยาวไปเลยยาวเท่าใดก็ได้ <coughs> นะไม่ต้องตัดมัน นะตึงไปนาอกตึงไปสะดือก็ปล่อยไปเลยแล้วแต่ แต่อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สามบอกว่าต้องพิจารณาเลยนะถ้ายาวชนิดที่น่าเกลียดพี่น้อง อ่าถึงขั้นกับว่า อ่ามนุษย์มองเลยเป็นสิ่งที่น่าเกลียดถึงขั้นกับตำหนิวิจารณ์ นะไอ้นี่ก็ต้องตัดออกเลยนะอย่าให้ ยาวถึงขนาดนั้น เนาะสาเหตุที่ตัดเพื่อต้องการอย่าให้มนุษย์เหล่านั้นนะบาปเท่านั้นเองพี่น้อง อ่ามันบาปนินทามั้งมันบาปว่ามั้งเอ๊ะเขานั้นจัดยาโอดมันไหวจนถึงคันโนนั้นติดน้ำเก่งแต่เดียวเวลากินข้าวเพราะฉะนั้นตัดออกเพื่อต้องการอย่าให้คนคนนั้นบาปนะกระทำบาปเพราะการนินทานั่นเอง นะซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้เอาง่ายๆพี่น้องสรุปว่า พี่น้องตัดขีบตัดเตง ก็ได้นะเตงสั้นเตงยาวแต่ส่วนใหญ่นะ ก็ยึดถือว่า นะพอได้สักหนึ่งกำที่เขาว่านั่นนะพี่น้องนั่นเลยค่ะตัดออกอ่านี่ อ่านั่นก็คือเป็นสิ่งที่ว่า ส่วนมากที่เขายึดถือ แต่ถ้าโกนทั้งหมดเลยนี่พี่น้องจนถึงโตเลยนี่ในมัซฮับชาฟีอียะห์ของเรายึดถือว่ามักรุฮ์ เนาะแต่บางบางมัซฮับก็ถือว่าโกนหมดนี่คือฮารามเพราะฉะนั้นตั้งสองกลุ่มนี้ตัดแต่งขีบกับปล่อยยาวล้วนแล้วแต่มีหะดีษมาจาก ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้นพี่น้อง ในหนังสือบารุนมาซีเล่มที่สิบเก้า หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ในเรื่องบาบูมายาฟิลอักซีนะมินัลลิฮยะกับบาบูมายาฟีเอฟาฟิลลิฮยะ นะก็คือปล่อยอย่างโหดอายาวไปเลยไม่ต้องขีบนะหรือไม่ตัดขีบเตงก็ถือว่าทุกทังโคนะ สามารถที่จะปฏิบัติได้ วัลลอฮุอาลัม
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น